ช่วงนี้ก็เป็นการ take off นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ อ่ะลำนี้ก็ป่วยอยู่ครับ แต่วันนี้ลองมาดูนะฮะว่าสามารถ take off ได้ดีไหมลองดูครับ ช่วงนี้ก็ดูการ adjust speed ครับว่าน้ำหนักมันสองข้างเท่ากันไหม ปรากฏว่าเท่ากันดีครับ ค่อยๆปรับไปทีละนิดแต่ช่วงนี้เราก็จะลงแล้วครับ แต่วันนี้ลงอีกข้างหนึ่งครับ เพราะว่าลมเปลี่ยนทิศทาง ดูภาพลงดีๆนะครับ นิ่งไม่นิ่งดูนะครับ มาแล้ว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  ผลของลมครับทำให้การลงยากนิดหนึ่งแต่ก็ไม่เกินความสามารถของเรานะครับแม่วันนี้น่ารักมากเดี๋ยวเรามาดูลำต่อไปครับกำลังจะ take off ในช่วงติดต่อกันนี่เลยครับ ก็ลำนี้ชื่อ Sportster ครับ เป็นลำที่บินได้ไวมากกว่า 2 ลำเมื่อกี้เยอะเลยครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องบินที่สวยงาม เหมาะสำหรับคนที่เล่นเก่งแล้วนะครับ เพราะว่าเขาจะบินได้คล่องตัวมากและเร็วมากครับ ลองดูครับช่วง take off งามแท้ๆ ความเร็วของเขาเราแทบจะมองไม่ทันด้วยกล้องครับเพราะเร็วจริงๆ โอ้ มันมาก Sportster ครับ สุดยอด ตอนนี้ก็ควงเล่นอยู่บนอากาศนะครับ อย่างเมามันเลยครับ <laughs> อากาศดีๆแบบนี้ครับ ต้องได้เครื่องบินดีๆอย่างนี้ครับ คุณจะรู้สึกว่าผ่อนคลายนะครับ อยากให้เขาทำอะไรเขาก็ทำได้ นี่ครับ Sportster น้องรักสวยมาก สีก็สวยนะเหลืองสลับส้ม ที่นี่บูรพากอล์ฟสวัสดีครับ